สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ยายเก๋ก็สิพามาเบิ่งช่องยายเก๋ ยายเก๋อยู่แบบพอเพียงเนาะค่ะ อันนี้ยายเก๋ก็สิพามาชมสวนฟัก ฟักเขียวยายเก๋นะคะ นี่เบิ่งดูค่ะพี่น้อง นี่หก อันเอาหญ้าบ่ทันนะคะ นี่บักแฟง บักฟักเขียวนะคะ เขาเรียกฟักแฟงเนาะ ฟักแฟงนี่ ระยะเวลาปลูกกะจิ ก็ตั้งแต่เริ่มปลูก เริ่มปลูก จนฮอดมื้อได้เก็บ เก็บฟักเนาะค่ะ ก็สิใช้เวลาสองเดือนเนี่ย คือได้เก็บหน่วยพอดี ตั้งแต่เริ่มปลูกเป็นหน่วยเนาะค่ะ เริ่มปลูกลงดินเป็นลูก พอเริ่มเดือนที่สอง ฟักก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ตอนแรกเราปลูกเรากะเอาเม็ดฟักเนาะค่ะ เราก็ซื้อเมล็ดฟักมา ซองหนึ่งก็ประมาณห้าใบแดง ซื้อมานะคะ เราซื้อเมล็ดฟักมา เนี่ยค่ะ สวย ฟักอ่อน ผู้ใดได้กินก็ติดใจ ฟักยายเก๋ อันเราซื้อเมล็ดฟักมาแล้วเราก็มาแช่ในน้ำอุ่น แช่ในน้ำอุ่นไว้หนึ่งชั่วโมง แล้วก็เราก็เทออก เทออกแล้วเราก็เอาไปห่อผ้าไว้ เอาไปห่อผ้าไว้เนาะพี่น้อง ห่อผ้าแล้วก็ไปใส่กระติกไว้ กระติกใส่น้ำกินที่แบบว่าเป็นกระติกเก่าๆเนาะจ้ะ ให้มันงอกจักสามมื้อ สามมื้อให้มันงอกแล้วเราก็เอามาลง เอามาลงอันถาดเพาะเนาะจ้ะ พอ พอ พอเห็นงอกขาวๆ เราก็จะเอามาลงถาดเพาะ ถาดเพาะเราก็เตรียมดินไว้ แล้วเราก็เสียบลงไป หลุมละเม็ด หลุมละเม็ด เพราะว่าที่ ที่ยายเก๋แนะนำให้เอาลงถาดเพาะ เพราะหยัง มันสิบ่เปลืองนะคะ เพราะว่าเรา มันสิเกิดทุกเม็ด มันสิติดทุกเม็ดแหมคะ อันถ้าเราเอา เอามา มา มาลงดินเลยจั่งซี้ เนี่ย เนี่ย เอามาลงขี้ดินเลยจั่งซี้ ลางอันก็เกิด ลางอันก็บ่เกิด ลางเม็ดก็เกิด ลางเม็ดก็บ่เกิดเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ บัดทีนี้พอเราเอาลงถาดเพาะแล้ว ประมาณ ของยายเก๋นี่ก็จะประมาณ ประมาณสามอาทิตย์ถึงเดือนหนึ่ง ยายเก๋ก็สิเอามาลง ลงหลุมเนาะ หลุมปลูก เอามาลงหลุมปลูกแล้วก็พอปลูกลงหลุมปลูก ขุดหลุมปลูกปุ๊บ ยายเก๋ก็สิเอา เอาขี้งัวเนาะค่ะ ปุ๋ย ขี้งัว รองพื้นจักหน่อยหน่อย อ่อยให้รากเพิ่นออกหากินเนาะจ้ะ บัดทีนี้ นี่ค่ะ เบิ่งดูมีแต่ลูกงามงาม บัดทีนี้แล้วก็เปิดสายน้ำหยดนะคะ เปิดสายน้ำหยด พอเปิดสายน้ำหยดน้ำมันก็สิหยดไหลไปเรื่อยๆนะคะ ไหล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 เปิดซุมื้อ อั่น ใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ เปิดทิ้งไว้เบิดมื้อ บัดนี้พอ พอดินชุ่มแล้ว หญ้าก็สิขึ้นมานะคะ พู้นน่ะ เบิ่งดู หญ้าสิขึ้นมาบัดนี้ หญ้าขึ้นตอนช่วงมันน้อยน้อยเราก็ถอนหญ้าได้อยู่ นี่ปลูกสลับกับต้นยางนานะคะ อั่น ตอนน้อยน้อยเราก็ถอนหญ้าได้อยู่ บัดทีนี้พอเพิ่น เพิ่น เพิ่นเลื้อยได้ เพิ่นเลื้อยได้ เครือเพิ่นเลื้อยแล้ว อั่น เราสิไปถอนหญ้านั่น ถอนบ่ได้ค่ะ เพราะว่ารากเพิ่นเนี่ย เครือเพิ่นเนี่ย รากเพิ่นสิไปลงดินแล้วนี่ นี่ เพิ่นสิมีรากนี่ เพิ่นสิลง เพิ่น เพิ่นสิลงดินไปหากินอาหารเนาะค่ะ บัดทีนี้ถ้าเราถอนหญ้า ถอนหญ้าก็สิกลายเป็นว่าเราดึงรากเพิ่นขึ้น เพราะว่าเราดึงรากเพิ่นขึ้นแล้ว เพิ่นก็สิรั้งทันที เพิ่น เพิ่นสิบ่ เพิ่นสิบ่ อั่น บ่ไปต่อได้แหมค่ะ เพิ่นสิ เพิ่นสิหยุดการเจริญเติบโตเพิ่นทันที ยอดสิ ยอดสิบ่ บ่ต่อไป แบบจั่งซี้แหมค่ะ นี่แบบจั่งซี้ สิหยุดแบบนี้เลย บ่ไปไสมาไสค่ะ นี่แหละ ก็เลย ก็เลยถอนหญ้าบ่ได้ตรงนี้ เอาบ่ทันเนี่ย เอาหญ้าบ่ทันนี่ตรงนี้ นี่ค่ะ ก็เลยปล่อยเพิ่นไปแบบนี้ แล้วแต่แบบเราเฮ็ดแบบธรรมชาติเนาะค่ะ อั่น ยายเก๋บ่พ่นยาเด้อค่ะ โอ้ ยางนา อันนี้คือเป็นอะไรเนี่ย อันนี้คือหยังคะทุกคน หนอนเหรอ โอ๊ย หนอนกินใบนี่นี่หนอนกินใบ กินยอดเพิ่น เนี่ยขาดเลยเนี่ย อันนี้ยางนานี่ต้นยางนาเนาะค่ะ ก็ปลูกสลับกัน ปลูกสลับกันไปเนาะค่ะ ยายเก๋สิเฮ็ดเป็นพืชผสมผสาน เฮ็ดเป็นผสมผสาน เพราะว่ายายเก๋มักแบบให้มันมีมากมายหลากหลายอย่าง บ่แม่นว่าพืชเชิงเดี่ยว ถ้าพืชเชิงเดี่ยว ถ้าสมมุติว่าเราขายอย่างหนึ่งได้ เราขายอย่างหนึ่งบ่ได้ มัน มัน สมมุติว่าเฮ็ดอันเดียว เราขายบ่ได้ก็คือเรา เราจบเลยเดะค่ะ อันนี้หั้นเราปลูกพืช พืชผสมผสานเนี่ย เออ ถ้าสมมุติว่ากล้วยหอมเรานี่ขายดีมีราคา เราก็ยังสิพอพยุงอย่างอื่นไปได้ แล้วก็ เออ กล้วย กล้วย กล้วยไข่กำแพงอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลา เอ๊ย มี มี เอ่อ ราคาจั่งซี้ เราก็มา เอ่อ พยุงอย่างอื่นได้ เรามันก็ไปได้เนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเราปลูกอย่างเดียว ปลูก อ่า สมมุติว่าเราปลูก กล้วยหอมทองอย่างเดียวจั่งซี้ ถ้ากล้วยหอมทองบ่มีราคาก็คือจบเลยเดะค่ะ เงินที่สิมาต่อทุนก็บ่มี เงินสิกินก็บ่มีนะคะ นั่นแหละ อั่น ยายเก๋ก็เลยว่าช่วงต้นไม้หมู่นี้ยางนาบ่ทันได้ใหญ่ ยายเก๋ก็อยากปลูกพืชล้มลุก อยากปลูกพืชล้มลุกเนาะค่ะ กว่าต้นไม้จะโตก็สี่ห้าปี ก็น่าจะได้มีผลผลิตเยอะอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้คือ คือยายเก๋ไม่ทำอะไรเขานะคะ ไม่พ่นยา ไม่พ่นยาฆ่าหญ้า ไม่พ่นยาฆ่าแมลง ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ คือเอาแบบธรรมชาติเลย สวนยายเก๋แบบธรรมชาติเด้อค่ะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ นี่ ธรรมชาติบ่ธรรมชาติดูลูกลูกฟักเขียวก็ได้ นี่ค่ะ อันนี้คือธรรมชาติที่สุด นี่เบิ่งใบค่ะ บ่ บ่พ่นฆ่าเชื้อรา บ่พ่นฆ่าแมลง บ่พ่นหยังเลยค่ะ เนี่ยแบบเราสบายใจ เราเฮ็ดแล้วเราสบายใจเนาะค่ะ ยาฆ่าหญ้าก็บ่พ่น บ่พ่นยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะ เนี่ย เบิ่งเนี่ย หญ้าหลายแรงค่ะ อันนี้ตรง ตรงนี้จ้างคนมาถอน จ้างคนมาถอนไปก่อน ก่อนที่ฟักน้อยๆแล้วเด้อค่ะ แล้วหลังจากนั้นฝนตกมานะคะ พอฝนตกมา ฝนตกมาหญ้าก็ขึ้น ฟักก็งาม หญ้าก็งามเนาะค่ะ ก็เลยปล่อยให้เขาดูแลกันไป หญ้าดูแลฟัก ฟักดูแลหญ้า ฟักดูแลหญ้าคือหยัง ก็คือเวลาเรา เราเอาปุ๋ยมาให้ฟัก เวลาเอาขี้งัวมาเทจั่งซี้ หญ้าเขาก็สิได้กินนำ สิได้กินปุ๋ย ปุ๋ยขี้งัวนำเนาะค่ะ นี่ แถวนี้คือต้นยางนา แถวนี้คือยางนา หนึ่ง สอง สามแถว คือยางนา สิปลูกไว้กินเห็ดละโงกค่ะ สิลองให้มันมีเบิดซุอย่างเนาะค่ะ คืออยากกินหยังก็ให้มันได้กินนะคะ นี่คือสวนฟัก ฝั่ง ส่วนข้างบน ส่วนข้างบน เดี๋ยวเรามาดูส่วนข้างล่างกัน เรามาดูส่วนข้างล่างกัน อันนี้คือน่าจะเป็นฟักทอง พ่อใหญ่เลาสงสัยเลาเอาฟักทองมาปลูกทิ้งไว้ นี่ค่ะ อันนี้คือข้างล่างเนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะดีนิดนึง ดีนิดนึงหยัง เพราะว่าจ้าง จ้างเพิ่นมาเสียหญ้า จ้างสามคนมาซอย เพิ่นก็มาซอยเสียหญ้าเสียหยัง อันนี้ก็เป็นต้นมะเขือพวงนะคะ อันนี้มันเหลือต้นหนึ่ง พ่อบ้านก็เลยเอามาปลูกทิ้งไว้นี่ นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นสระอีกลูกหนึ่ง ตรงนั้นก็เป็นสระอีกลูกหนึ่งนะคะ พอได้เก็บน้ำไว้ยามแล้ง ไว้ถ้าหดผักเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ เราก็ปลูกจั่งซี้เนาะค่ะ โดยที่ว่าบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดค้างให้เพิ่น บ่เฮ็ดบ้านให้เพิ่นเนาะค่ะ บ่เฮ็ดค้างค่ะ เพราะว่ามันเป็น มันเป็นการวุ่นวายเนาะค่ะ เฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ไปเบิ่ง อ่า พวกรุ่นพี่ๆเพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แต่กะดกเนาะค่ะ อันนี้ อันนี้คือปลูก ปลูกที่อยู่ค่ะ นี่ อันนี้ใช่หมดนะคะ พู้นนะ ไปฮอดพู้น ช่วงนี้ก็คือพ่นฮอร์โมนให้เขาอย่างเดียว พ่นฮอร์โมน ฮอร์โมน อ่า เฮ็ดเองเนาะค่ะ เอาไข่ เป็นฮอร์โมนไข่ อ่า พ่อบ้านเพิ่นก็เบิ่งใน YouTube เนาะค่ะ เบิ่งใน YouTube ก็เอามา มาเฮ็ดสังเคราะห์แสง สังเคราะห์แสงแล้วก็เอามาพ่นผสม ผสมอิหยังแหน่ของเพิ่นก็บ่รู้เนาะค่ะ เพิ่นเฮ็ดมา อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมทองนี่เนาะค่ะ นี่สวนยายเก๋ก็จะผสมผสานหลายอย่างเนาะค่ะ ต้อง ต้องให้มัน ต้องให้มันได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ผสมผสานให้ปลูก อันนี้คือสวนฟัก สวนฟักที่รกที่สุดในโลก สวนฟักที่รกที่สุดในโลกค่ะ เนี่ยค่ะ ฝั่งทางนี้เนาะค่ะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝรั่งหงเป่าสือ โอ้ หงเป่าสือเนี่ย ห่อยังบ่หมดเลยค่ะ ห่อยังไม่หมดเลย เนี่ยค่ะ ดกหลาย ดกหลาย แล้วก็นี่คือ กล้วยไข่กำแพงเพชรเนี่ย กล้วยไข่กำแพง เนี่ย กล้วยไข่กำแพงเนาะค่ะ นี่ เดี๋ยวยายเกดสิได้มาแต่งออกอยู่ สิมาแต่งก้านเพิ่นนะคะ กล้วยไข่กำแพงเพชร โอเคค่ะ อ่า คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพาชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เนี่ยคือฟัก ทั้งหมดน่าจะประมาณหนึ่งไร่ที่ปลูกฟักเขียวนะคะ พู้นนะ เห็นแต่หญ้านะจ๊ะ โอ้ย หมู่ก็สิว่าจั่งซี้ก็อยากถ่ายให้หมู่เบิ่งเนาะจ้ะ ก็ ก็อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ แบบบ่ บ่ต้องอิหยังมากมายนะคะ เฮ็ดแบบพอเพียง พอเพียงอีหลียายเก๋ค่ะ อ่า ก็เอาไว้เพียงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายเก๋ด้วยนะคะ คลิปฟักเขียวนะคะ ฟักเขียวเงิน เงินเงินหมื่น เนาะฟักเขียวเงินหมื่น <laughs> นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย